สวัสดีครับท่านผอ.
เจ้าเคยบอกว่าเจ้าเคยเป็นนักกีฬาทีมชาตินะกีฬาอหย่าง
อ๋อฮอกกี้ครับฮอกกี้
ฮอกกี้พอได้รับปากผู้ใหญ่ไว้เหรอว่าสิส่งนักกีฬาฮักบี้เข้าแข่งขันเอ้าชิบหายละบาดนี้
ปีเนี่ยผู้สิสอนกีฬาชนิดใหม่เขาเอิ้นว่ากีฬาฮักบี้
อยากเห็นไอ้ฮักบงฮักบี้มันเป็นจังไดบ่เคยเห็น
กูสิไปเฮ็ดแกงไก่กินบ่ครับ
แกงไก่ยังล่ะมาให้มุโตนี่ซ้อมฮักบี้กีฬาฮักบี้เป็นสุดยอดของกีฬาลูกผู้ชาย
อาจารย์คะกูสอนน้ำเน่นได้บ่ไอ้ลักปี้นี่แหม่เฮ้ยฮักปี้เว้ยบ่แม่นฮักปี้นั่น
จังไหนจังไหนก็อย่าให้โรงเรียนเฮาเสียหน้าเด้อว่าแต่เด็กน้อยเฮาเนี่ยติมันมีแววแน่บ่
เพื่อทำคะแนนตีเสมอเข้าไปนะครับเข้าไป
เพิ่นบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดนี่ก็คือเงินนะครับ
เรื่องเงินนั้นบ่มีปัญหา คุณต้องใจก็ออกไปก่อน
หลวงพ่อเฮาสิหลีกทางให้เด็กน้อยหรือเฮาสิวัดใจครับ
อีหยังเลยนี่โอ้ยหอยเซอรี่ตัวนี้หูอยู่พักกับหอยมันถือกัน
เฮามาหาตู
มาหาเฮาเฮ็ดหยัง
เฮาคิดฮอดตู
เฮาไปเสียโตอยู่กรุงเทพบ่ได้แต่เฮาให้กำลังใจโตตลอดเด้อสู้ๆเด้อ
เจ้ากูหูอยู่แล้วว่าโรงเรียนบ้านเฮาเป็นโรงเรียนบ้านนอก คันบ่ไหวก็เศร้าซะเนาะเฒ่า
กูต้องไปส่งไปซ้อมมาหรอกฮักบงฮักบี้ลูกกูตายขึ้นมานี่ผู้ใดที่รับผิดชอบ
ครูครับนี่เรียนจังไดดีครับเรียนแบบเก่าหรือว่าเผด็จศึกเลยบ่ครับ
อย่าหาวไล่ปากห่วงหมูแน่
เล่นให้เต็มที่มีสติอย่าประมาทไอ้สู้เขา
เกิดมากูบ่เคยพอคือกันเสือกมาดันจะดิดเล่นฮักบี้
กันนำมันตั้งแต่นาทีแรกเลยให้มันรู้ว่าทีมบ้านนอกอย่างมันนะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแข่งขันในกทมด้วยซ้ำไป
วังหนึงนี่เฮาควรจะล้มยักษ์มาถ้าเฮาล้มยักษ์อีกจักโตนี่เป็นหยังมันสิเฮ็ดบ่ได้
ทีมแข่งขันระดับต่อไปเป็นการพ่อกันระหว่างกาฬสินธุ์หนึ่งกับบ้านบาก
เคยเช็คอายุหายนะด้วยครับ มันได้อายุ13บ่
เออ เดี๋ยวช่วยดูให้
ฮักบี้ให้สุดแรงฮักบี้ให้สุดใจก็พุ่งชนเข้าไป